โมชิโมชิสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมคุณบิวนะครับวันนี้เราจะมาฟัก ตัวสปิริต digimon ตัวใหม่ก็คือแฟรี่มอนนั่นเองนะครับ คือวิธีการ drop นะก็คือ drop จาก digimon ธาตุลมนะผมแนะนำพาตามอนก็ได้นะเพราะว่ามัน โจมตีง่ายดีนะพาตามอนที่เอ่อ มือที่ไหนวะทะเลสาบสีเงินครับอ่าใช่ครับทะเลสาบสีเงินนะครับ ผมก็กว่าจะ drop ได้ครับโอ้โห เล่นมาห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงกว่าจะ drop ไปตัวนี้มาได้ครับนี่ครับนี่ไหม กว่าจะ drop มาได้แทบตายเหมือนกันนะครับแทบตายเลยครับ โอ้ยตายเลยครับไม่มันจะแทบตายอย่างนี้ก็คือเราต้องมีช่องว่างนะเนี่ย ต้องมีช่องว่างอันนึงนะครับเพื่อปลดล็อกนะครับ โอเคเราก็จะมาฟักไข่ ของ แฟรี่มอนกันนะครับอ่านะเดี๋ยวผมขอฟักก่อนนะเดี๋ยวเอาให้ดูโอเคขอตั้งชื่อก่อน ก็ได้แล้วครับนี่ครับแฟรี่มอนครับอ่านะครับ นะได้แล้วครับอ่านะครับนี่มาแล้วครับแฟรี่มอนของผมนะครับอ่าเราก็ได้สปิริต digimon มาแล้วอันหนึ่งนะครับ ไปที่เรียบร้อยนะ ก็มีประกาศด้วยนะก็โผล่มาเลยนี่ เรียบ นี่ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อคาเซมอนนะครับชื่อน่ารักมากนะครับสปิริต digimon นะครับ เรามาดู status กันนะ digimon ที่สืบทอดพลังมาจากสิบนักรบในตำนาน เป็น digimon ร่างมนุษย์ธาตุลม ที่มีพลังควบคุมบรรยากาศและความมืด ด้านบวก นะครับมีความคิดทางด้านบวกนะครับคือด้านมืดด้านบวกนั่นเองนะ และมีความเชื่อที่เข้มแข็งถุงมือที่สวมใส่อยู่มีลักษณะ สปิริตแห่งลมสักไว้อยู่ด้วยนะครับอ่า ก็มาดูครับ เป็นธาตุนะครับ ตระกูลนะไม่มีครับนะครับ เอฟ พี นะครับ อืม การเดียนแห่งลมนะครับ วี จี แล้วก็ ตระกูลของ วี บี วี บี ก็คือไวรัสนะครับ นะครับแล้วก็ตระกูลโอเคคุณลักษณะก็จะเป็นธาตุคือไม่ไม่รู้นะครับไม่สามารถรู้ได้คือธาตุอะไรนะ นี่ครับสกัดธาตุลมนะครับเพราะสปิริตแค่เราเป็นสกัดธาตุลมนะ ความสามารถครับ นี่ครับ เอส พี ครับเยอะพอสมควรนะ การ evolution นะครับแล้วก็ ความเร็วในการโจมตีนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว skill นี่ครับ <coughs> เบโซโซ เทพาโลอะไรของพวกนี้ครับ ก็คือเอาพลังที่มือเนี่ยสร้างพลังที่มือนะแล้วปล่อยไป ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูได้รับบาดแผลจากการหมุนเป็นลมพายุนะครับ คือง่ายคือสร้างพายุจากถุงมือแล้วปล่อยที่ศัตรูนี่เองนะ ท่าที่สอง โรเซโอเทมาโรล่าเทเมโรล่าอะไรเนี่ยนะ เป็นการระดมยิงใส่เป้าหมายนะ นับไม่ถ้วนอย่างทีเดียวนะ เหมือนกับโดนพายุแบบ ถล่มกระจัดกระจายถล่มบ้านเมืองอะนะ ก็ถือว่าไม่เลวนะถ้าน่าจะแรงอยู่นะ damage พันนะถ้าโจมตีก็พันอยู่นะ ผมก็ถือว่าแรงอยู่นะ แรงอยู่แรงอยู่นะครับ โอเคครับก็วันนี้ก็ออกไว้แค่นี้นะครับวันนี้ผมก็มารีวิวตัวใหม่นะครับ นี่ครับ แฟรี่มอนนะครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับ คาเซมอนนะครับ นะครับชื่อญี่ปุ่น แฟรี่มอนนะครับชื่อภาษาอังกฤษคาเซมอนครับวันนี้ผม คุณบิวครับคุณต้องลาไว้แค่นี้นะครับนะแล้วพบผมใหม่นะครับ digimon online นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับจ้าดา